วันนี้ผมจะมารีวิว skill เซตเขียวตามหน้าจอนี้คนดูครับผมก็คือเป็น skill ที่ผมคิดว่าเหมาะสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัยเพราะว่ามันสามารถเล่นได้กับทุกปืนทุกสถานการณ์
เราอยากตัดกล้องที่ขาดนะ
ก็คือแบบเด้งเลือดไวตัวถึกก็คือแบบเล่นต่อเนื่องได้อะไรอย่างเงี้ยผมเป็นเซต skill ที่ค่อนข้างแบบยืดหยุ่นสูงมาก แล้วก็ skill กดใช้เนี่ยอยู่ที่เราชอบหรือว่าจะใช้ skill ไหนนะผม
คอยกระโดดโลด
สามารถเอาไปปรับใช้กับตัวเองได้เลยครับ
โอ้ยยังไม่ถึงพื้นเขาจะตายแล้ว
มันไม่ตาย มันเข้ามาไม่ได้เพื่อน
ไม่เน็ตน้องปิงวะ
โดดละ
มันเหมือนมันจะเล่นโทก้อนนั่นน่ะ แล้วประเด็นคือถ้ามันยิงกันนั้นมาคือเราโดน
200เลยอะ
โอเค เกือบตาย แม็กเจ็ตนี่หว่าไม่ใช่โทก้อนนะครับโดเห็นปะตัวเราก็จะแข็งๆนิดนึงถ้าเรามีเห็ด
ไม่ตาย ไม่ได้
แล้วก็มีฮายาโตะช่วยแบบซับ damage ด้วยให้เลือดลดนะครับ มันมาไม่ได้หนุ่ม
โอ้ยมีกองอามมาเปิดแล้วเข็มฉีดยานะอาม
เต็ม
ตังเขาเปิดจนเบิด
เฮ้ยไม่ตาย
ไม่เหลืออะไรเลย
ได้ยังไงวะ
รีบไม่ได้ของรีบหรอกยังเรียนอยู่ดู
ตอนเป็นลิงมึงถึกหรือยังไงฮะ เพื่อนมันจะมาอีกไหมคนดูว่า
เราไม่รีบ
เพราะฝั่งนู้นมีคนมานะครับ
เราเทียบเขาไม่ได้
สายชิวไปบอลกันไป
เพื่อนบอกเพื่อนเป็นสายชิวนะ
เราสามคนอาจจะได้ damage ครึ่งหนึ่งเราก็ไม่รู้แม่ง
เอ้ยอย่าดูเต็งเพื่อน
เอ๊ะฟังยัง
เพื่อนตัดพอซะแล้วนะครับ
มีความร้อนให้นะโอ้เน็ตน้องปิงจริงอะ
ตั้งมาเปิด
ก็เราอยากซื้อไปแล้วเนี่ยทำไมมันเป็นแบบนี้
ไปสามโตเหรอเฮ้ยสวยสี
มันหาผมอยู่คนดูแต่ว่าตัวผมจะแบบค่อนข้างที่แบบ
เฮ้ย
เราไม่
เรืองแสงชัดเจน
ปิงจริง
รีบ
นะ
นะเนี่ย
นะ
เน็ตน้องเนี่ยไม่ลงเลยอะ
อ๋อ
หลักร้อยอยู่เลยอะ
ปืนเราไม่ค่อยดีเลยอะ
เอ้ย อื้อ ตาเดียดนะ กินดอก
แย่ละ
แล้วบาเลียไม่เอา อามความร้อนขึ้นให้พี่นะ
โนสโคปน้องหาสโคปไม่ได้
โอ้ย
โอ้โหมันมากันเรื่อยๆมากันไม่หยุดอย่างนี้กู้จะสู้ยังไงวะ
อ๋อ เล่นของแท
โอ้ยก็ดูตายเลยนะครับ
เน็ตปิง
ต้องรอความช่วยเหลือจากเพื่อนแล้วแหละโอ้ไอ้ตี้เนี่ยมันก็ชุบกันบ่อยเกิน
อามออกเกมให้หมูซุปนะอาม
ต้องให้เพื่อนชุบกันแหละเพื่อนเห็นไหม
เกมให้เพื่อนซุปหน่อยสิ
Help me
เอาไม่ต้องคิดหน่อยเอาแบบประหยัดพอนะเพื่อน
โอเคโอเค อย่างดีได้เกิดอย่างดีได้เพื่อนให้เกิดแล้วผมคือจะมารีวิวเซตความถึกก็ดูเห็นปะคือจังหวะมันจะแบบเล่นต่อเนื่องได้มากเลยนะถ้าเราสามารถปิดศัตรูได้เร็วกว่านี้เพราะว่าจังหวะที่เราตั้งไอ้วอลในเรื่องเราก็จะเด้งถูกปะ
จน
ได้อะ
ตั้งไอ้วอลเลือดเด้งนะครับผมไหนจะแบบว่าฮายาโตะกันจากด้านหน้าถึกขึ้นแล้วก็ยิงศัตรูเจาะเกราะแรงขึ้นอีกเดี๋ยวจะมี EP เพิ่มความถึกอีกนะอีกชั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากอยู่
เน็ตเป็นหาอะไรไม่รู้ก่อนหน้านั้นก็เล่นอยู่ดี
อืม มาแล้วเป็นไปตัวมันไปเบิ่งอันคลิปโป้มาหลายว่า
โอ้ย
ติดไว้ลัด
น้องไม่ค่อยดูอ่ะ
แย่ละ
อย่างเงี้ย เอา
น้องไม่ค่อยดูอ่ะน้องเออไม่ดู
อือหือ
หาโตแล้วตายอีกแล้ว
ตายยับเลยตายยับเลย
ลงมาสูงมากเลยห้าตัว
เออ
sorry เลยเพื่อน
อ่ะเดี๋ยวชุบพิเศษให้ก็ได้ ใครเป็นที่ตายแล้วเนี่ย
<laughs>
กูสำรองมาเบิ่งแล้ว
ผมว่าผมต้องเปิดไมค์คุยกับเขาแหละ
ไปหาหมู่เด้อ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาช่วยหน่อยดิมันอยู่ตรงหอนาฬิกาสองตี้แหละผมไม่เริ่มไม่ไหวแล้วเพื่อน
อ๋อสองปีเลยเจ้
มาช่วยผมหน่อยได้ไหม ใช่สองตี้เลยอ่ะ
ไปใส่เก่ง
เลยเดี๋ยว
ปล่อยใส่เก่งไปเลยฉันไม่เก่ง
ผม ยิงไม่ได้อ่ะเพื่อนผมยิงไม่หมดแต่กระสุนไม่พอแล้วเนี่ย เพื่อนมาช่วยผมหน่อยดิเพื่อน โอเค เราขอความช่วยเหลือจาก
ตายเลยหลับตายเลย
ยกให้พี่ไปเร็ว
เราขอความช่วยเหลือจากเพื่อนแล้วนะครับคอนโด
อะไรไม่รู้นะ
คือไม่ไหวจริง ของแล้วแบบมันน้อยเกินอ่ะ
ไปก็ตายให้เขาอยู่ที่เขาไม่ได้
เราที่ใส่ไง แต่อามเข้าบ้านทีเด้
ให้ไปแล้ว มาร์กอยู่นี่เห็นไหม
อืม อ๋อเห็นละไป
มันจะมาว่าเพื่อนมัน ค่อนข้างได้ของดีเลยรอบนี้
ช่วยจะไปช่วย
ไปไปก็ไป
มาก็มา
แต่น้องยังใส่เกราะหนึ่งอยู่เลยนะ
อืม
ไม่เป็นไรเพื่อนเราขอแค่มาเดินด้วยกันก็พอแล้วครับ ยิงช่วยกัน อันนี้มาด้วยกัน 3คนเลยเหรอ
ไม่คิดว่าจะตาย
ใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
อ๋อโอเคครับ เหมือนถอนนาฬิกามันจะวิ่งหนีไปแล้วอ่ะพี่มันหายไปไหนเราไม่รู้เนี่ยมันตายไป2ตัว
เรามาแบบ ชิว
มันน่าจะไปตรงเนี้ยตรงคลังแสงอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ ก็ดู ลุยต่อ เพื่อนไม่มีข้อสงสัยใดๆเกี่ยวกับเรานะผมเพราะว่าไม่ด่าไม่อะไรด้วยนะ
ๆเนอะ ห้ามเด้
ถือว่าดีเนี่ยใครบอก Free Fire เกมไม่ดีเจอแต่คนด่าไม่จริง
อุ้ยสองตัวเลยนะน่ะ
โอ้เน็ต300เลย
โหไหม
โอ้ลงสิบก็260ร้อย
อืมงั้นไปเบิ่งเบอร์สองละ อืม กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย เป็นยังไม่เห็นอหย่างนี้ล่ะ
อ้าวมันตายครับดูมันตาย
เอาอะไรทำตาย
ใครฝั่งดูก็ดาวอีกหนึ่งนะครับ
มุ้ยล้อมแล้วแม่มันบ่มันแบบ
โดน มีตัวมาชิดเราว่าไม่มีเนาะอยู่กับเพื่อน
พี่ไปเลยนะเดี๋ยวน้องไปสลับเน็ต
เหมือนศัตรูจะถอยด้วยนะครับ โดนหน่อยพอดีมันต้องโดนหน่อย
กับคุณปี้จะไปช่วยคุณปี้
มาแล้วมาแล้วผมไปช่วยแล้วเพื่อน มันไปวิ่งไปชุบเพื่อนมันที่ตู้อีกตัวหนึ่งอ่ะมันเหลือคนเดียวแล้ว เอามันพี่ สวยพี่สวย
นี่ลม ตัวใหญ่
นี่สวยสวยมาก
มันอยู่สนามบาสอะพี่
อ๋อ อะไรอีกเลย
สนามบาสไกลๆเลยครับ ผมยิงไม่แม่นเลยว่ะเขาดูบูลเกอร์วันนี้ ยิงไม่ค่อยคมเลยนะ
สลับเน็ต
สาม
เดี๋ยวน้องไปสลับเน็ต
ศัตรูน่าจะกลับมาเก็บศพเดิมไม่ได้แหละมันน่าจะไม่กล้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามุ่งหน้าเข้าวงกันดีกว่า
ไฟมาสามตัว
เฮ้ยปืนไฟว่ะ เมื่อกี้เราเพื่อนเราด่าได้ยังไงวะผมงงอยู่นะ หรือว่าเพื่อนแบบโดนศัตรูกระโดดยิงจากรั้วหรอแต่ก็ไม่เห็นมันยิงเลยนะ เฮ้ยบนเขามี พี่บนเขาหน้าผมพี่มันกำลังสู้กันอยู่
อ๋อ
เนี่ยบนเนินเลยครับ
เด้
ไงพี่เบอร์หนึ่งยิงแล้วน่ะ กี่ตัวครับพี่ชาย
อุ้ย ทางนี้ก็มี เดี๋ยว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  คน
ดาวหนึ่งว่ะพี่ ตัวนั้นมันมีมิชา โอ้
อยู่มันไม่เรียบเรียบอะไรวะ
ผมจะยิงมั่วๆอัดตัวเฉย
โอ้
เซตนี้ต้องดูเห็ดดีๆนะเขาดูอย่าขาดเห็ดเด็ดขาดเห็ดต้องพร้อมนะครับผมตลอดเฮ้ย อย่างนั้นก็ได้คิวหรอวะ
ใครขี่รถใครขี่รถ
นั่นแหละใช่ อุ้ย มีคน รถมันก็จะพังแล้วพี่
ยิงอย่างเดียว ไม่โดนก็จะยิง
เอาพี่เบอร์สี่หลุดอ่ะพี่ชาย
ฮะเขาไปไอ้นั่นเขาไปสลับเน็ตไปสลับเน็ตปามุโตขี่รถ
เบอร์สี่หลุด อ๋อ
เป่าล็อกปามเป่าล็อกมันลงทางเราปาม
เฮ้ยหลังผมมันมีไหนปะที่มันยิงอยู่นั่นน่ะ
แม่น เฮ้ยขึ้นเทิงเขาข้างหลังบ่ล็อกบอก
มันดาวไหมอะมันไม่ดาวด้วยเนี่ย
เดี๋ยว ไอ้หันนี่จะแบบ
ไอ้ว่ามันจะมีน่าจะมีก้อนเดียวนะ เอ้า โอ้ผมโดนมันว่ะพี่เรียบร้อยโอ้มันลูกซอง3มันตี้เป็นนี่หว่าระวังนะพี่ ผมกลับไปเก็บของเดิมถึงอยู่ โอ้ยเราไม่น่าประมาทเลยเขาดูจอดเมื่อกี้ผมคิดว่าแบบผมจะแบบเล่นไฮไลท์กับมันไงสรุปตาย
เออ
<laughs> ก็เป็นการรีวิว skill ที่ดีอยู่นะก็คือแบบได้โชว์ความถึกต่อเนื่องอยู่นะครับ
น้ำมันระเบิดเลย อ๋อ ก็ได้จัดงานหัวมัน
จริงๆความถึกของ Free Fire เนี่ยมันจะมีประมาณสักประมาณ1จังหวะต่อจังหวะที่มันจะช่วยเราได้แค่นั้นนะที่เหลือคือ
เยอะแห้งดิ
เราต้องรีบปิดสกอร์ศัตรูให้ได้ไม่งั้นเราก็จะเป็นคนตายแทนมันครับ
ไม่ได้หรอกเพื่อนมันไปวงมาแล้ว
ไอ้บ้าเอ้ย
อามมายังอาม
ยิงไม่โดนเฉยเลย
นี่อามอุ้ย
เอ้า
หมอกหมอกเขานี่มันไม่มวยนี่
เอ้า เพื่อนมันตายหมดเลยพอดีตัวสุดท้าย
ว้า
อ้าวล้างแค้นเลยแบบง่ายๆเลย
Need equipment.
อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวรีบมาเก็บของก่อนนะครับ
Head there.
รีบเข้าวงด้วย ซะอย่างนั้นเลย เราสุดท้ายมาเล่นอาร์คนะครับ ขอเพิ่มเรื่องก่อน แล้วมันก็เก็บปืนไฟผมมาด้วยปืนไฟที่ไม่มีกระสุน <laughs> ไปเข้าวงดีกว่าไม่มียาวิ่งเร็วด้วยมีบิ๊กฟูดไหมไม่มีด้วย
อามมาแม่อาม
วงอยู่ไหนโคตาตัวเลย โหวิ่งไงให้ทันไม่ได้เขาดู
อาม
แล้วคนเหลือ32คนคนเหลืออย่างเยอะนะครับ
Go for the arsenal.
คนเหลือเยอะมากถึงเกมนี้ผมจะคิวไป10คิวแต่ผมตายบ่อยมากนะแต่ว่าเพื่อนยังไม่บ่นผมสักคำเลยนะครับ
ก็จะตาย
มีแต่ว่าชมว่าได้คิวเยอะด้วยประเด็นน่ะ
ค่ะ
มีใครเคยเจอเพื่อนอย่างนี้ไหม
มันก็จะตาย
ถ้าเจอเพื่อนอย่างนี้ทีมเยอะคือแบบต้องรักษาให้ดีๆนะ
น้องอยากเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อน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 วิ่งเร็วจัดนะครับผม
น้องอยากเลยค่ะ
ข้างหน้ามีคนด้วยเขาดู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุบเออเออเดี๋ยว
เดี๋ยวน้องจุ๊บน้องอยู่นอกวง
โอเคโอเค เพื่อนชุบได้นะ
ไม่อามบ่
เราต้องขี่รถนะครับ
อามมีชุบกับชุบเอ้า
น้องอยู่
ทันปะเนี่ย
เขาวงละ
เฮ้ยแต่จริงๆก็ไม่ต้องขี่รถก็ได้ แต่จริงๆก็ขี่ก็ดีนะ วงค่อนข้างไกลอยู่ เราค่อนข้างจะเสียเปรียบ
ดีนะมาทัน
ยิ่งอยู่นานยิ่งจะเสียเปรียบ โรงพยาบาลมี1ตัวนะครับ
ได้
เพื่อนจะโดนหนักไหมเนี่ย
เอ้ยคือไอ้ว่าหลายสีทั้งนี้
ประตูขึ้นไปข้างบนบ้านเหรออ๋อไม่ใช่
ไปตายเงียบ
มาละวูดเบเกอร์เรามาละ
เออ มันมีนัดเดียวลมวะ
ไม่เคยไปไหนอยู่นี่
ของมันจะซ้ำตก
กองไฟกองไฟ ข้างล่างจะสู้กันอยู่
เฮ้ยหมอกหมอกสีม่วงกันเนี่ย
ดาวปีหนึ่ง
Need equipment.
อย่าบอกแล้ววิ่งไปชุบเพื่อน ทำก่อนละกัน
Killing spree.
ได้ตัวที่มันอยู่ตรงนี้ไปไหนวะคอนโด วิ่งมาแล้วก็หายไปเฉยเลย เอ๊ะ
อ่า
เอาเพื่อนนาวไหนอะ
นั่นเด้ อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วมันอยู่เสา
เออมันอยู่เสาไหนวะ ตอนนี้นะผมต้องเก็บก่อสี่
มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ
โอ้ผมเบื่อของ Free Fire bug ว่ะมันเก็บไม่ได้แล้วเนี่ย
ทำยัง
น่ามีศพหนึ่ง
อะไรไม่ขึ้นเลย
แต่เราอยู่ในวงนะเขาดูตอนเนี้ย
จ้ะ
แต่สถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ยังไม่ได้ยิงเลย
ผมต้องพาเบอร์หนึ่งไปด้วยเนี่ย
ยังไม่ได้ยิงเลย
อ๋ออยู่ตรงเนินตรงนั้นโอเค
Need equipment.
มันเด่นแน่นบ่
มา
ใช่มันเล่นเนินเลยยิงยาก
มันเล่น SVD นะเขาดูนะ
อืม
มันยังไม่ได้ยิงสักนัดเลยเจ๊ อยากร้องไห้
โอ้โห
ไปซ้อนก่อนเอาไปซ้อนก่อน
นั่นไงมันออกมาแล้ว อยู่ตรงนี้พอดี
มันคือยิ่งเจ็บเนี่ย
มันเนี่ย 79ดิ
ของเจ๊พังแล้วไงมันก็เลยแรง
โอ้
หลายทีละมันหลายทีละเอาเม็ดเดียวพอ
ย
แบบไม่ได้งัดแบบซูมด้วย
หัวแตกก็ไม่เห็นหัวแตกบ่เก็บศพกัน
อีกทำไมของก็มีอยู่แล้ว
ไม่
เก็บศพก่อนเก็บศพ
นี่
ตาย
ก่อน
นี่นี่ไม่ตายหรอกฉันไม่ตายหรอกฉันไม่ตายหรอก
Skill on cooldown.
ใช่อ๋อเหลือพี่คนนี้
ตายหรอกเห็นไหม
ตาย
ใจเย็นนะพี่
เราไม่ได้ตั้งเลยในวง
เหมือนจะตายอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยวยิงขึ้น ยาก่อนจ้ะ
ทำไมเวลาเจ๊ตั้งเหมือนตั้งเป็นร้อยลูกอ่ะ
วางประตูวาร์ปแล้ว
มันแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงเลยอ่ะ เจ๊ไม่ต้องวาร์ปไปเจ๊ให้มันอัดในวงก่อน มันไม่ โอ้ย ทุกคน โอ้ยความร้อนอ่ะส่องไปด้านในอ่ะก็เจอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตัวแดนขึ้นเขาอยู่เถอะ
เห็นไหม
เอาเพื่อนโดน
เนินอ่ะมัน
อือหือ
ขวามันก็ยิง
เออขวาบนเขามันมาเขาดู
อืม
อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่มองไม่เห็นไอ้บ้าเอ้ย
อืม อะไรวะเพิ่งเล่น
เหลือกี่คนวะเนี่ย
อืม
โอ้
อืม
โอ้
เหลือหนึ่งหนึ่งนะเขาดูเหลือหนึ่งหนึ่ง
เออมัน ลองโปรแล้ว
เหลือ1-1เหลือ1-1
เจ๊เหมือนน้องเพิ่งเข้ามาเล่นแล้วไม่ได้ทำอะไรช่วยเพื่อนเลย
เออคือเขาก็พอ
น้องยังไม่ได้ฮิวเลย
ดูอยู่ตรงไหนวะ อ๋ออยู่ตรงเหลี่ยมนู้น เฮ้ย เกือบโดนตัวเอง เฮ้ยมันไปไม่โดน เฮ้ยไม่โดนเลย อ๋อมันไม่มีปืนคนดูเฮ้ยมันไม่มีปืนไกล
อืมเจ็บนัก นิ่งแล้วมันเจ็บนัก
มันไม่มีไอ้วอนะ ไม่ได้การละ ไม่ได้การแล้วโอเค อัดตัวเลยละกัน <laughs> ความคมของบูทเบเกอร์เราไปไหนหมดวะเนี่ยเรามาดู เป็นไงเต้นนี้ค่อนข้างที่จะถึกนะมันล่อแร่ล่อแร่ได้ถึงชีวิตเราจะล่อแร่ก็ตาม
งามอูงาม
เพื่อนลุ้นจัดเลยนะผม
บวกห้าที่หนึ่ง
ยังดีเพื่อนยังดียังดีกดไลค์ไปเลย
โอ้ไม่